สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแสมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ครับ สวัสดีนะครับ สวัสด
อันีนี้อยู่ในซุ้มเมื่อกี้เห็น ใครไม่รู้นะคะแวบๆเหมือนหมูหรือเปล่า
เหมือนกับเสียง เหมือนกับเสียงหมูหอนครับ
เออเหมือนเหมือนได้ยินเสียงหมูใส่เสื้อแดงๆมาด้วย
หมูหอน หมูหอน
ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะคะเพราะว่าเมื่อกี้เห็น รถลุงเหลิม
มาจากบ้าน
วิ่งผ่านมานะคะ
ครับ
นะคิดว่าหมูน่าจะมาแล้ว เอา จริงๆด้วย
ทำไมน้องใช่เอานมเปรี้ยวไหม
ฮะ
นมเปรี้ยวไหม
เที่ยวอะไรครับ
อะไรครับนี่ เป่าให้อยู่ไหนเยอะ
นู่นแหละ
โอ้โห มาจริงๆด้วยครับตัวประหลาดไหน
สวัสดีครับ
มาสวยๆหันมาตรงนี้หายไปหลายวัน
พี่แบนไปโดนอะไรมานี่
ฮะ
สวัสดีครับ
โอ้คุณเป็นใครครับ
แบนครับ
นั่น
แบนครับ
มานี่มาใกล้ๆแม่หน่อย
เออนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวก็ไปหาเงินจ่ายมา
เงิน
มาถึงก็หานมเปรี้ยวอีกแล้วครับไหน เอาตกลงไม่ได้สนใจกล้องเราเลยค่ะนู่น สนใจอาหารข้างหน้าอีกแล้ว
ไม่ไหวครับไม่ไหว
ไม่ไหวเลย ฮะ
<coughs> เรื่องกินขอให้บอกนะครับ
มีตังค์ไหมพ่อ
ไม่มีครับยังไม่ได้หยอดปลุกเลยครับวันนี้
จะไปหาตังค์ อ่ะถือกล้องรอสักครู่หน่อยสิ ไปดูสิครับมาถึงยังไม่ได้สัมภาษณ์ว่าจะสัมภาษณ์ว่าธุรกิจเป็นยังไงบ้าง
นี่ครับไปดูหมูโดนครับมาหมูดูกระโดน เอาอะไรครับเร็วๆนี่ครับหมูของเราก็ บอกมาถึงก็หาของกินเลยนะครับ การกินเป็นเรื่องใหญ่นะครับการกินเป็นเรื่องใหญ่
พระเจ้าลงจืดด้วย
เอานมอะไรก็เอามาเร็วๆมาเร็วพ่อจะถามเรื่องคุณเยด้วยมานี่เร็วๆ
ของฉัน นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาถามหมูแบรนด์นะครับว่า ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับแมงแมงคาม ด้วงอะไรนะ
ลูกกวาง
ด้วงกวางนะครับว่าธุรกิจเป็นยังไงบ้างนะครับก็ยังไม่ได้ถามเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นมเปรี้ยวได้ยัง ได้นมเปรี้ยวยัง
เงานี้
เอาแต่อันนี้ใช่ไหมเออ
มา
เสียครับ ตึกแง่
<coughs> เดี๋ยวถามก่อนครับเดี๋ยวถามก่อนว่าธุรกิจคุณเยเป็นยังไงบ้าง
บางตัวก็ตาย
ตายเยอะไหมครับ
อยู่ อยู่บ้านตะกาสีชมพูใช่ไหม
อืม
ตายสามตัว
ตายสามตัว
ตะกร้าใหญ่ตายสี่ตัว
ทีสี่ตัวแต่ทีนี้ขายได้เท่าไหร่ครับ
ยังไม่ได้ขายเลย
อ่าตอนนี้แล้วใครจะดูแลอ่ะ
ตอนนี้อยู่บ้านพี่มาน
ใครเป็นคนดูแล
จอมจอม
ฮะ
อาจอม
อาจอมคนดูแลให้
อาจอมมันมีสวนอ้อยด้วย
บอ
คุณยายชอบกินอ้อย
แล้วขายได้กี่ตัวแล้ว
ยังไม่ได้ออกไปขายเลย
เอาในว่าคุณปู่ว่างาขายได้ยี่สิบห้าบาทแล้วคุณย่าขายบอกอ่ะ
อืมแบบนั้นแหละ
ได้เท่าไหร่
เจ็ดสิบห้า
ได้ยี่สิบห้าบาทได้เงินไหมล่ะ
ได้ได้ได้
อะไรจะกินให้ดูเหรอ มาดูหมูแบรนด์นะครับบอกว่าธุรกิจกุญเยนะครับก็ ได้ยี่สิบห้าบาทนะครับได้ยี่สิบห้าบาท แล้วก็
มัน มันขายเอาหมูว่าแล้วทำไมมีคนด้วย
ไม่มีคนซื้อเลย
เอ่อพี่มิกเขาบอกว่าเขาฝากเขาฝาก เอ่อเขาฝาก เขาฝากเอ่อเอามาให้ด้วย
อืม อ๋อ แล้ว แล้วถ้าถ้างาอ่าขายตัวแพงไปหรือเปล่าเขาเลยไม่ซื้อน่ะ
ตัวแพ้ที่ไหน
เนี่ย
ตัวมันลดราคาเยอะตัวเล็กน่ะ
เหรอว่า
ตัวเล็กหนึ่งบาท
มีคน เออนั่นแหละมีคนจะซื้อหนึ่งบาทหนึ่งอะไม่ขายไม่ใช่หรอ
เออ
เห็นย่าบอกอย่างนี้น่ะใช่ไหม
หืม
มีคนจะให้หนึ่งบาทแต่ไม่ขายใช่ไหม
ขาย
โอ้ขาย
แต่ไม่มีคนซื้อหนึ่งบาทเลย
โอ้ไม่มีคนซื้อ แล้วสรุปได้กี่ตัวครับ
เออเลขสี่ห้าตัวเดียว
ได้สี่ห้าตัวเองแล้วได้เอามาด้วยไหมนี่
อืม
อ้าวแล้วใครดูแล
ไอจอมดูแลตะกร้าใหญ่
เออ
แบสับไว้ให้ตะกร้า
ปอกอ้อยไว้ให้แล้วใช่ไหม โอ้ โอ้โหดู ตกลงไปหิวมาจากไหนนะคะ โอ้โหเอากินนมเยอะๆครับ ตัวจะได้อะไรนะ
เตี้ยเตี้ย
ตัวจะได้เที่ยว
มันจะซื้อแต่นมมาเลย
โอ้กินนม
แล้วก็รสสตรอเบอรี่
ทำไมรู้สึกว่าจะหนาขึ้นหรือเปล่าดูเสื้อสิ โอ้ดูพุง สนุกไหมครับไปบ้านพี่มานพลเงิน
สนุกมากเลยครับ
โอ้ทำไมสนุกแบบไหน สนุกกว่าอยู่บ้านตะกลางอีกนะ
ไง ดูดิโอ้มันสวยอ่ะ
อะไร
วิวตรงนี้น่ะมัน
ไหนโอ้
มันสว่างอ่ะ
โอ้วิวตรงนี้มันสวยมันสว่างโอ้โหดู สวยยังไงไม่เห็นสวยอะไรเลยยังไม่ได้เสร็จโครงการเลยสวยแบบไหนอ๋อมันโล่ง
มันมันโล่งมัน
ปกติปกติจะมีหลังคาข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ตอนนี้คือรื้อออกแล้วมันโล่งมูแมนบอกว่ามันสวยมาก ถ้าฝนมาเองรู้ไหมเดี๋ยวฝนจะสาดตรงนี้นี่
จากตรงนี้
นี่ไง เดี๋ยวมันจะไปเปียกอะไรนะ
เปียกเลย
เขาเรียกอะไรเจ้าฝ้าเหรอ อืมถ้ามันรั่วตรงตรงนั้นนะคะ อ่าฝ้าเราอาจจะรั่วได้นี่ถ้าฝนมานะคะเพราะว่าเออหัวงานนะ เพราะว่าโครงยังทำไม่เสร็จนะคะวันนี้ก็เพิ่งจะขึ้นโครง
แม่นี่มันลงท้องมา
ฝนก็มา รองเท้าแมะตัว อืม ไหน ไปทักทายพี่เตอร์ยัง มาถึงน่ะหายหลายวันเลยนะคะตอนนี้ ไปดูสิพี่เต้ยวันนี้เขาเปลี่ยนทรงผมใหม่ด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
เน่เน่เน่
หมูขอชิมหน่อยนะคะ
เอาอีกแล้วครับ นมแค่นมขวดหนึ่งยังไม่พออีกนะคะตอนนี้ ลามปามไปถึงโยเกิร์ตของแม่อีกแล้วนะคะ คุณแม่เอาไว้แบบว่ารองท้องตอนเช้าเวลาไปตัดหญ้านะคะ
ไหนพี่เต้ยขอไปดูเลย
ไปไหนเอา เรียกพี่เต้ยว่าอย่าเพิ่งไป
พี่เต้ย มานี่หน่อยแป๊บนึง มานี่หน่อยแป๊บนึง
ไม่ใช่ว่าตัวเองจะไปหาเขานะคะตอนนี้สั่งสั่งเขามาหาตัวเอง เออทำไม
มาหาหลายวันแล้วนี่
ใครมาหา
ทนาย
ฮะ
ทนายครับ
ทนายทนายใด
ฟ้องศาลเขาไปลักคุณเมียผม
โอ้ พี่เต้ยบอกว่าทนายมารอฟ้องศาลหมูแบนนานแล้วไปรักคุณเยพี่เต้ย เป็นยังไงถามธุรกิจดีไหมธุรกิจน่ะ
ธุรกิจเป็นยังไงบ้างขายคุณเมียได้กี่บาทแล้ว
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทขายไก่ ฮะ ขายให้ใครเนี่ย
ขายเอ่อ พี่ตั้ง
อืม
แล้วตังเอาไปไหนหมดแล้วบัดนี้
เออตังอยู่ไหนทีนี้
อยู่บ้านพี่มา
เออ
เหลือกี่บาท
อู้ดูหุ่นดูลำตัวใหญ่กว่าพี่เต้ยอีกนะตอนนี้นะ
ซื้อขนมไปกี่บาทแล้ว
ไม่ซื้ออะไร
หยอดไว้ใช่ไหมตังนะเก็บไว้หรือว่าไปซื้อของหมดแล้ว
อยู่ในกระเป๋ายาสิบบาท
อยู่ในกระเป๋าย่าสิบบาท
เหลือแค่นั้นเอง
แล้วย่ารู้ไหมนี่ว่ามานี่นะอย่าเพิ่งไปเยี่ยม ฮะ
ย่าย่าเขาไปหาอยู่บ้านที่มาแล้วงานก็
ก็เลยบอกย่า
โผล่มากับลุง
โอ้ขอมากับลุงเมื่อกี้มากับรถลุง เฮ้ย
เออลมนะมันทำบ้านลุงสังกะสีออกหมดเลย
สังกะสีบ้านไหน
บ้านบ้านพิมาน
เหรอสังกะสีบ้านลุง
อืม
ออกตรงไหน
ออกข้างบนเลย
เหรอลมมันแรงขนาดนั้นนะ
อืม
ตอนไหน
น่ากลัว ตอนอยู่บ้านอยู่ตอนอยู่บ้านพิมานน่ะ
ตอน วันนี้นะ
อืมน่ากลัวไหม
อืออือ อืมกลัวอะไรแบบนั้น
กลัวแบบ
ลมแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้สังกะสีเปียกหมดเลยไหม
มันเกิดลมมาใส่รถลุง
เหรอ โอ้โหเพราะว่าบ้านลุงไม่มีใครอยู่ใช่ไหม สังกะสีเปิดออกเลย
ไม่ใช่ครับตอนมันอยู่บ้านลุงใช่ไหม
อืม
แล้วมันออกหมดเลย
เหรอ แล้วแบนหนีไปตรงไหนทีเนี้ย
ก็อยู่ในนั้น
เหรอ เอาเลยครับโอ้โหดูมีความสุขกับการกินเมื่อกี้นมไปหนึ่งขวดวันนี้สงสัยน่าจะกินข้าวไม่ได้แล้วนี่ เนาะ อิ่มข้าวแล้วมั้งนี่
มันยับเข้าเลยครับ
วันนี้กับข้าวอะไร <laughs> ไม่รู้ยังไม่มี ปลาแห้ง
ฮะ
ปลาหมึกทอด
มันต้องไปบึกย่าง
<laughs> แล้วจะกินอะไรไรหลักอยากกินอะไรล่ะ ฮะอ๋อถามหน่อยว่าอยากกินอะไรวันนี้มาบ้านตากลาง
อืม
อ่ะอย่างเช่นเมนูอะไรนำเสนอได้อะ อย่างอยากกินเมนูอะไรวันนี้ ฮะ ไม่อะไรอีกที่อยากกินอ่ะ
อืม
แบบเมนูที่อยากกินเอ้า
ไม่ออกเลยแม่
โอ้คิดไม่ออกน้ำพริกปลาทู
มันต้องใส่พริกผงในข้าว
ดีไหมพ่อน้ำพริกปลาทู แล้วก็โรยโรยพริกผงใช่ไหม โอ้โรยพริกผงโอ้
ในข้าวแล้วก็คลุกคลุกคลุก
ใส่ข้าวคลุกน้ำปลา
แล้วก็
โอ้
แล้วก็ไข่เออไม่ใช่แล้วก็ไข่ต้มแล้วก็
อะไรก็ไข่ต้มกุ๊กกุ๊กกุ๊ก อ่ะพ่อว่าเมนูอะไรล่ะทีนี้
เมนูตามใจฉัน
โอ้ตามใจฉัน
นะ
ตัวใครตัวมัน
<coughs> วันนี้ก็ต้องไปตัดหญ้าอีกเช่นเคยนะครับ
โอ้วันนี้คุณพ่อ แต่งตัวเสร็จแล้ว
ครับ
อืม
สตรอเบอรี่
อืมยัง
ไอ
นะ
ไอ เอาไปให้พี่อ้อยกินไป
นะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปตัดหญ้าหมูจะไปช่วยตัดหญ้าด้วยไหมนี่ ฮะ
ชีวิต
ไปช่วยตัดหญ้าด้วยไหม ไม่ไปเอาทำไมล่ะ เพราะว่าตอนนี้ตอนเย็นนะคะเราวันนี้เราจะไปตัดหญ้าช่วงเย็นไว้ก่อนนะคะเพื่อตอนเช้าจะให้ส่งควานไปเอาเพราะว่าบรรยากาศเนาะเผื่อว่าพรุ่งนี้ฝนตกมา
ตกฝนตกตอนเช้า
ช่วงนี้พายุเข้านะคะ กลัวฝนตกตอนเช้าอีกเมื่อกี้ก็ฝนเหมือนจะตกมานะคะตอนนี้คือสว่างแล้วก็
หนูว่าพี่มานน่ะตกอย่างแรงเลย
โอ้อยู่บ้านที่มันตกอย่างแรงหมูบอกนะคะแต่ว่าอยู่บ้านตะกลางนี้ลมมานะคะแต่ว่าไม่ตก เดี๋ยวเราต้องต้องไปตัดหญ้าไว้นะคะนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเรานะคะช่อง
พาเซฟต้นขวัญเมืองครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะโอ้โหดูมอมแมมมากเลย